สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ห้า นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวสตาร์ก็ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สี่ก็ถือว่า เดินดีนะครับพี่ๆถือว่าเดินดีอยู่นะครับในรอบ ในทั้งสองรอบเลยเนาะนะครับมาสายรูดนะครับส่วนมากจะมาสายรูดนะครับเมื่อวานนี้ ในรอบลาวสตาร์นะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หกกับแปด หนึ่งนะครับ ในรอบนี้เสียดายที่เราเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆเนาะ อืมนะครับ ไปไม่ถึงเนาะนี่ก็ไปถึงแค่เจ็ดห้านี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดหกนะครับใคร เอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดหนึ่งนะครับก็มาทั้งสองตัวเด่นเนาะ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดหรือว่าเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดก็มานะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมให้หกกับสองก็ ผลที่ออกศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง เก้านะครับสอง เก้าก็ไม่มีเนาะแต่ว่าใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง เก้านะครับ ก็สรุปแล้วมาสายรูดนะครับพี่ๆเนาะทั้งสองรอบเลย ก็สายเจาะต้องขอโทษพี่ๆพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ห้านะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็น เป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะเข้าไปทักทายสอบถามได้แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับรอรอสักนิดนะครับเนาะรอสักนิดนะครับเดี๋ยวผมกำลัง สร้างกลุ่มใหม่นะครับเดี๋ยวจะดึงจะดึงเข้านะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแนวทางนะครับเนาะ นะครับเพราะว่ากลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะครับก็ ผมรับแค่สามร้อยนะครับสามร้อยกว่าท่านนะครับเนาะเดี๋ยวจะสร้างกลุ่มใหม่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับ สำหรับนะครับแนวทาง หวยลาวสตาร์นะครับ วันที่ห้า ผมให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ให้ไปที่เลขหนึ่งก็จะมีในที่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ สามตัวนะครับผมให้ไปที่ห้า หนึ่ง หก ก็บางบางทีเสียงอาจจะหายนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเหมือนจะ เหมือนจะเป็นหวัดนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นที่หนึ่งหกนะครับสลับตัวเน้น หนึ่งเจ็ด ห้าแปดนะครับ หวยลาวสตาร์เนาะก็ประมาณนี้ บ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหกนะครับผม หกสอง หกห้า หกเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ศูนย์หกสองนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ขอให้ พี่ๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้เนาะขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์นะคือคือคือเขาเรียกว่าเปิดการมองเห็นนะครับให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นได้รับชมด้วยเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่กดไลค์นะครับก็ คลิปนะครับคลิปบางคลิปอาจจะไม่ได้เด้งขึ้นตรงหน้า YouTube นะครับพี่ๆบางท่านก็อาจจะไม่ได้รับชมเนาะก็ฝากพี่ๆนะครับเป็น ธุระเนาะเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนออกไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ